ดูที่ทำงานแต่ละที่กูชีวิต อะไรอีกเนาะ จะหาลูกพี่ก่อนขอทีเถอะไปไหนไม่รู้นี่ วาย อ้าว
ฮะ
มาทำอะไรอีกเนี่ย
ไอ้ที่ผายร้อนกลางร่มอยู่
พาผมเข้าป่าอีกแล้วนะ
นี่ดูดิดู
โอ้
นี่พื้นที่ที่เราทำดูเลยดูเลย นี่แล้วหักมุมด้วยนะ
ไงวัยรุ่น
นี่หักมุมด้วยนี่
ไง
ข้างสี่แยกเลย
สามแยก
สามแยก เนี่ยก็ถึงแล้วที่ระยองดูดิหลายคนถามว่า บอกมาว่า ทำงาน สบายๆของผมนะ
ใครว่าพวกผมสบายมาทำผมหน่อยผมให้ค่าแรงผมเลยงานหนึ่งเอา
ใช่ ก็ สถานที่เราไม่รู้เลยว่าเราไปถึงแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะก็นี่เลย
ก็อย่างนี้
เนี่ย
ดูเละไหมเนี่ยนงน้ำเนี่ย
อย่างนี้เลยแล้วก็นี่หัวแต่หัวสวยนะ
สวยจริง
หัวสวยหัวเขียวนี่มีชุดแต่งเขียวเขียวเงาวับเลย แต่ว่าอันนี้พอมาถึงเนี่ยน่าจะมีคนเหมือนจะมาเยอะแล้วเพราะว่าหัวมันวางที่นี่ไม่มีคนเฝ้า เนี่ย อันนี้เดี๋ยวต้องหาไอ้นี่ นี่ต้องหาน็อตมาใส่ดูแล้วนะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาจัดการเองเดี๋ยวเรา หัวเครื่องเกียร์ตัวนี้ก็รถเดิมเป็นไอ้นี่นะ เป็น
อีซูจัมโบ้
อีซูซุจัมโบ้ อีซูจัมโบ้รถ ยังอยู่ตรงนู้นนะรถหัวเครื่องไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวเขากำลังจะลากมาให้เป็นอีซูจัมโบ้นะ เป็นรถเป็นเบรกแห้งก็เดี๋ยว คันนี้ก็จะใส่หัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเป็นระบบเบรกแห้งใหม่ทั้งคัน ก็เนี่ย เกียร์ก็ใช้เป็นตัวนี้ เกียร์เป็นตัวนี้นะเกียร์เป็น7 speed ธรรมดาเอาแล้วดูไอ้นี่ดิสายเกียร์ดิสายเกียร์มันตรงไหม ฮะ
ห่วงคู่นะตาดำ ห่วงเบอร์2อ่ะ
แปะเรียกแปะ
เออ
เราเรียกห่วงก็ห่วงดู ลองไปดูยูโร5แต่เครื่องสวยนะชุดนี้สวยอยู่นะสวยพอๆกับที่ลพบุรีล่าสุดเลยนะ
โลห้า
พอกันเลย
38นะ
สวยนะจบนะเอามาดูภายในมั้ง ภายในกิ๊บเลยนะ กิ๊บเลยเห็นไหม
สวยนะเนี่ย
ต้องฝากไอ้ร้านเนี่ยมันอยู่ที่ร้านขายมาด้วยว่าเขาจะทำความสะอาดให้เราไหม เนี่ยถ้าร้านทำความสะอาดมานะมันก็สวยแต่ถ้าร้านไม่ได้ทำความสะอาดมา ผมถือว่านะผมถือว่าถ้าจะขายของนะถ้าเป็นผมขายนะอันนี้ผมไม่ได้ไปแซะใครนะถ้าเป็นผมเองผมก็จะทำความสะอาดมาให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะ ก็ ชื่นชมอยู่ว่าร้านสวยมากนะเนี่ย ชุดแต่งก็มาจากญี่ปุ่นเลยนี่นะฮะ นี่อันนี้ชุดแต่งนะ
นี่ ของแตงของแตง
ก็ นี่แหละก็เดี๋ยวจะต้องเอากันตรงนี้แหละเพราะมาถึงที่ระยองแล้วตรงนี้ อำเภอแกลงอำเภอแกลงอันนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ
พันจำครับ
ฮะ
พันจำ
พัน
พันจำ
จำบ้านพันจำนะหมู่อะไร
โอ้โหชื่อบ้าน
หมู่12 ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลง
หมู่ 12
ตำบลทุ่งควายกิน ทุ่งควายกิน
ทุ่งควายกิน
อำเภอแกลง
ตำบลทุ่งควายกินนะอำเภอแกลง
จังหวัดระยอง
บ้านอะไรนะพันจำ
พันจำ
บ้านพันจำนะก็ถึงที่แล้ว
หมู่ 12
ก็ถ้า FC มีจะเข้ามาดูก็มาดูได้นี่ก็เดี๋ยวผมมาแล้วมันก็คือแล้วคุยกับเจ้าของรถได้ว่าถ้าทำตรงนี้ก็ต้องหาน้ำไฟรถเครนมาให้ผม แล้วเขาเดี๋ยวหาให้นะก็ เดี๋ยวจะทำให้แล้วกันทำให้นะฮะเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะต่อที่ กาญจนบุรีกาญจนบุรีก็รออยู่แล้วที่แรกผมมาถึงแล้วที่แรกนึกว่ายังทำไม่ได้ผมจะไปกาญจนบุรีเลยที่แรกนะ ตอนนี้ก็เขาเอาโอเคเอาตรงนี้เดี๋ยวหาเต็นท์หาอะไรมากางให้ก็เดี๋ยวจัดการให้อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยหัวสวยอย่างนี้ก็ช่างบอยบริการรับนอกพื้นที่อยู่แล้วนะฮะงานไวงานเร็วแล้วเดี๋ยวที่อย่างนี้สถานที่แบบนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่วันนะแต่ครั้นี้จะตั้งเป้าไว้7 วันเลยเอาให้เต็มเอาเต็มเบลไปเลย7 วันนะ อย่างไรก็ต้องเต็มเบลไว้ก่อนอ่ะถ้างานอย่างนี้นะ7 วันไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า7
แล้วก็
วันนี้ผมจะเสร็จก่อนกำหนดไหมหรือจะหลังแล้วจะออกมาสวยหรือเปล่านะรถเดิมเป็นก็บอกแล้วนะเป็นจัมโบ้นะ อีซูจัมโบ้ จัมโบ้น่าจะเป็นหัวล็อกกี้มาก่อนนะน่าจะใช่นะ ถ้าไม่ล็อกกี้ก็เป็น JCM นะพวกนี้จัมโบ้คือคัสซีมาจาก slope บน slope ล่างเลยตัวนี้ก็ค่อนข้างจะทำยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องหาระดับ เพราะว่าธรรมดาเราจะใช้ระดับข้างล่างเป็นเกณฑ์ทีนี้มันจะต้องหาดิ่งไอ้นี่มาแล้วก็เดี๋ยวช่างบอยจัดการให้ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
ฝากด้วยวัยรุ่นแลมบูแลนเตรียมตัวรอได้เลย